เหมือนว่าตอนนี้ทางนิวคาสเซิลอยากจะเอาจริงๆนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่านิวคาสเซิลครับพร้อมฉีกสัญญาเปาโล ดิบาล่าแล้วนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากกัลโช่เมอร์กาโต้ครับสื่อจากอิตาลีเลยนะครับรายงานบอกว่านิวคาสเซิลตอนนี้กำลังวางแผนคว้าตัวเปาโล ดิบาล่ากองหน้าของโรม่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้คือในรายงานบอกว่าเปาโล ดิบาล่าตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพใหญ่เลยของนิวคาสเซิลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าดิบาล่าเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาที่ตัวเลขสามารถจับต้องได้ครับ บอกว่าดิบาล่าอยู่ในสายตาของนิวคาสเซิลเพราะค่าฉีกสัญญาเพียงแค่12ล้านยูโรสำหรับสโมสรนอกลีกนะครับและ20ล้านยูโรสำหรับสโมสรในลีกอย่างซีเรียอิตาลีดังนั้นครับนิวคาสเซิลพร้อมสู้ราคาเพื่อดึงเปาโล ดิบาล่ามาเสริมแนวรุกในฤดูกาลหน้าเปาโล ดิบาล่าเนี่ยต้องบอกว่าเขามีผลงานที่ดีเลยในฤดูกาลแรกกับโรม่าครับยิงไป16ประตูรวมทุกรายการช่วยให้โรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่ครับลุ้นความสำเร็จในถ้วยยูโรปาลีกแล้วก็ลุ้นจบท็อปโฟร์ของซีเรียอิตาลีนะครับเพื่อไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แต่ว่าก็ตามครับอุปสรรคสำคัญของนิวคาสเซิลอยู่ที่การตัดสินใจของเปาโล ดิบาล่าเพราะในอดีตเปาโล ดิบาล่าเคยปัดโอกาสย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนยูแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาแล้วด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามเลยว่าใครอยากจะได้ตัวเปาโล ดิบาล่าเพราะว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยสามารถจับต้องได้นะครับ12ล้านยูโรแค่นั้นเองในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สำหรับสโมสรต่างแดนนอกลีกนะครับถ้าในกัลโช่เซเรียอิตาลีเนี่ย20ล้านยูโรขึ้นโอ้โห ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับเงื่อนไขนี้จัดไปให้รุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับ